นะวันนี้อยู่กับผมนะครับปุ้ย SamakLens เช่นเดิมนะครับและวันนี้เป็นคิวของรายการถังนึงถึงไหนครับผมซึ่งครั้งนี้เป็น Yamaha Finn หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับนี่คือเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งก็มีการเพิ่มเฉดสีนะครับมีการปรับปรุงเรื่องของสีสันและมีการเพิ่มรุ่นย่อยนะครับทำให้ Yamaha Finn ตอนนี้ที่มีจำหน่ายอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่รุ่นย่อยด้วยกันนะครับก็รุ่นเริ่มต้นรุ่นล่างสุดเนี่ยแน่นอนว่าเป็นรุ่นที่เป็นล้อซี่ลวดนะครับแต่เขาก็ให้มาด้วยกับการที่เป็นระบบสตาร์ทมือแล้วแล้วก็เป็นดรัมเบรกหน้าหลังนะขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดเช่นกันแต่ว่าจะเป็นรุ่นดิสเบรกสตาร์ทมือนะครับและรุ่นที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กดิสเบรกสตาร์ทมือนะครับแต่รุ่นท็อปสุดก็จะเป็นรุ่นที่เป็น ยู บี เอส version นั่นเองนะครับซึ่งตัวนั้นก็จะมีระบบที่เป็นระบบ ยู บี เอส ให้ด้วยนะครับสำหรับราคาเองก็มีความแตกต่างกันไปนะในแต่ละรุ่นย่อยนะครับซึ่งจริงๆตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเขาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทตัวข้างผมที่เป็นรุ่นรองท็อปเนี่ยราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับและรุ่นท็อปที่เป็นตัว ยู บี เอส version เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรู้กันว่าถังหนึ่งของ Yamaha Finn เนี่ยถังสี่ลิตรวิ่งกันจนน้ำมันหมดเนี่ยจะได้ระยะทางเท่าไหร่และค่าเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับ Yamaha Finn กันก่อนแล้วกันนะครับก็แน่นอนครับ Yamaha Finn เป็นรถลักษณะที่เป็นรถครอบครัวนะครับผมเป็นรถที่ขับขี่ง่ายๆใช้งานง่ายนะครับเรียกว่าเป็นรถใช้ซื้อกับข้าวหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับด้วยมิติตัวรถที่แบบขนาดกระทัดรัดนะครับเหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับแล้วก็ทั้งพ่อบ้านและแม่บ้านเนี่ยสามารถขับขี่ได้สบายๆเลยนะครับซึ่งเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเขาจะเป็นสีที่เป็นลักษณะสี two-tone นะครับตัวนี้จะเป็นสีตามสเปคเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะออกเป็นสีน้ำเงินสว่างออกไปทางฟ้าเล็กน้อยนะครับซึ่งถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าการตัดสี two-tone ของ Yamaha Finn ตัวนี้ตัวที่เป็นบริเวณสีเทาเนี่ยมันจะเป็นสีที่ออกเงาๆหน่อยนะครับส่วนตัวที่เป็นพื้นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าตรงนี้มันจะเป็นสีลักษณะที่เป็นสีด้านนิดนึงนะแต่ว่าเป็นสีด้านที่มีลูกเล่นแบบถ้ามองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นที่เป็นลูกเล่นที่เป็นเหมือนแบบเป็นกากเพชรเล็กๆนะครับทำให้มันมีความสีด้านก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีความสะท้อนแสงให้เห็นอยู่นะครับถือว่าเป็นสี two-tone ที่ดูโอเคนะดูสะดุดตาดีนะครับแล้วก็ถือว่าสวยงามนะครับผมก็อุปกรณ์พื้นฐานที่ให้มากับ Yamaha Finn ก็แน่นอนว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับระบบไฟต่างๆก็เป็นระบบอย่างไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับไฟสีส้มนะครับในโคมเนี่ยก็จะเป็นทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับส่วนด้านล่างเองก็จะมีในส่วนของตัวไฟหรี่นะครับไฟหรี่จะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับทั้งหมดเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับรวมถึง ตัวโคมไฟท้ายด้วยเช่นกันนะครับโคมไฟท้ายก็เป็นโคมที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็ในส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะ built-in อยู่ในโคมเดียวกันเลยตรงกลางก็จะเป็นไฟเบรกนะครับผมนี่คือระบบไฟนะครับของตัว Yamaha Finn นะฮะหน้าจอเองก็เป็นหน้าจอที่เป็นบอกมาตรวัดความเร็วที่เป็นเข็มนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะบอกตัวระยะทางการใช้งานนะสัญลักษณ์ไฟเตือนต่างๆก็มีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงนะครับรูปแบตเตอรี่หรือว่าไฟเครื่องยนต์เองนะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวเข็มที่บอกปริมาณของน้ำมันนั่นเองนะครับตัวนี้มีในส่วนของตัวไฟบอกเกียร์ด้วยนะเป็นระบบเกียร์สี่จังหวะนั่นเองนะครับส่วนประกับแผนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นระบบสตาร์ทมือนะครับผมฝั่งซ้ายก็จะเป็นควบคุมไฟเลี้ยวแตรนะครับแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบนะเขามีตัวช่องใส่ขวดน้ำด้านหน้ามาให้ด้วยฝั่งซ้ายนะครับสามารถใส่ขวดน้ำหรือว่าใส่ถุงมือใส่ของจุกจิกได้นะครับแล้วก็ตัวกุญแจที่เขาให้มาตัวนี้ก็เป็นกุญแจเสียบปกติธรรมดานะครับแต่ว่ามันจะมีระบบที่เป็นเรียกว่า multifunction ก็สามารถเปิดเบาะได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเรากดล็อกคอเนี่ยก็สามารถกดตัวปุ่มตรงนี้ที่จะปิดเบ้ากุญแจไปได้ด้วยนะครับก็เป็นความปลอดภัยพื้นฐานที่เขาให้มานะครับส่วนระบบช่วงล่างต่างๆนะครับด้านหน้าเองก็เป็นระบบช็อคอัพที่เป็น telescopic นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นช็อคอัพคู่ทำงานร่วมกับตัว swing arm นะครับแล้วก็ยางกับล้อที่ให้มาเนี่ยล้อหน้าหลังอ่ะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ยางด้านหน้าที่ให้มาเนี่ยจะเป็นขนาด เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับยางติดรถที่ให้มาเนี่ยเป็นยาง Maxxis นะครับก็ตรงตัวยางเนี่ยจะมีปั๊มบอกไว้เลยว่าเป็น Made in เวียดนามนะครับซึ่งจริงๆยาง Maxxis เนี่ยในไทยก็มีโรงงานอยู่เช่นกันนะครับตัวยางแบรนด์นี้นะครับระบบเบรกที่ให้มานะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับก็แน่นอนว่าตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปก็จะไม่มีระบบที่เป็นระบบ ยู บี เอส นะครับซึ่งรุ่นท็อปที่เป็น ยู บี เอส เวอร์ชันเนี่ยเขาจะมีระบบ ยู บี เอส มาให้ด้วยตัวนั้นมีประโยชน์ก็คือว่าเวลาเราเหยียบเบรกหลังเนี่ยเขาจะมีสลักที่จะไปกดตัวเบรกหน้าช่วยเสริมเบรกหน้าให้ด้วยนะครับส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์มาตรฐานนะครับตัวนี้ก็ใช้มาตั้งแต่ gen เก่าอยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ซีซี นะครับเป็นระบบหัวฉีดนั่นเองนะครับระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์สี่ speed นะครับแล้วก็ขนาดของถังน้ำมันก็มีขนาดอยู่ที่ความจุ สี่ ลิตรนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวใต้เบาะเนี่ยเขาก็มี U-Box มาให้ขนาด เจ็ด ลิตรนะครับตัวนี้สามารถใส่หมวกกันน็อกใบเล็กๆได้นะครับแล้วก็สามารถใส่ของจุกจิกได้เช่นกันนะครับฝาถังน้ำมันจะอยู่บริเวณใต้เบาะนะเวลาเราเติมน้ำมันเนี่ยเราก็ต้องเปิดเบาะขึ้นมานะครับตัวเบาะเองวัสดุก็จะเป็นหนังนะครับซึ่งเป็นหนังที่ตัดสลับสีกันนะครับด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ด้านหลังเขาจะตัดเป็นหนังลักษณะที่เป็นสีเทานะครับตัวมือจับกันตกด้านหลังก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะฮะก็นี่ก็คือ ภาพรวมของ Yamaha Finn นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายใช้งานง่ายๆนะครับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับใช้ไปจ่ายตลาดหรือว่าจะขับไปส่งลูกอะไรเงี้ยซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่อัตราสิ้นเปลืองนะครับซึ่งถือว่า Yamaha Finn เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่มีความประหยัดนะครับเคยมีการทำสถิติไว้นะครับสำหรับ Yamaha Finn เนี่ยโดยสื่อมวลชนนะครับเขาทำสถิติไว้ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับแต่อันนั้นเป็นการทำสถิติที่ต้องบอกว่าเป็นการตั้งใจทำนะเขาขับอยู่ที่ความเร็วไม่เกินหกสิบนะครับแล้วก็มีเทคนิคในการที่จะทำให้มันประหยัดน้ำมันแต่วันนี้เราจะมาดูว่าการใช้งานจริงนะครับว่าอัตราสิ้นเปลืองของ Yamaha Finn เนี่ยจะเป็นยังไงกับการวิ่งจริงๆนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับขนาดถังมันสี่ลิตรเติมกันเต็มๆแล้วไปวิ่งกันจนน้ำมันหมดนะครับมาดูว่าจะได้ระยะทางเท่าไหร่แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไงรวมถึง feeling และอัตราเร่งต่างๆนะครับ top speed จะทำได้แค่ไหนเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันครับ อ๋อน้ำมันหมด ไม่เป็นไรตรงนี้เองไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ได้ไปหวดกับ Yamaha Finn มานะครับน้ำมันหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปเลยนะครับสำหรับ Yamaha Finn น้ำมันหนึ่งถังนะครับระยะทางที่ผมวิ่งได้เนี่ยสองร้อยสิบเอ็ดกิโลนะครับวิ่งจนหมดเกลี้ยงเลยนะแล้วก็กลับไปเติมน้ำมันให้เต็มเนี่ยผมเติมน้ำมันกลับเข้าไปได้ สามจุดเก้าสี่ ลิตรนะครับซึ่งหารค่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่คือมาจากการใช้งานจริงนะต้องบอกก่อนว่าความเร็วที่ผมใช้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับนี่คือความเร็วส่วนใหญ่ที่ใช้นะครับน้ำหนักตัวผมเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับก็ตัวเลขตรงนี้ถือว่าเอาไปเป็น guideline นะครับให้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทราบว่า Yamaha Finn เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองการใช้งานจริงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ก็สำหรับผมนะครับได้ลองแล้วก็อยู่ที่ ห้าสิบ สามจุดห้าห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นรถที่ประหยัดเลยแหละนะครับก็เติมกันแบบว่าเต็มถังเนี่ยวิ่งสองร้อยกว่าโลเนี่ยมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับตรงนี้อัตราเร่งนะครับในการใช้งานจริงเนี่ยผมได้ลองแล้ว top speed นะครับได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนิดๆนะครับอันนี้คือสุดแล้วแหละแล้วก็ขับแบบหมอบแล้วก็ลองเค้นยาวๆเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบนิดๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็เหลือๆแล้วนะครับกับการใช้งานทั่วไปลักษณะรถที่เป็นรถครอบครัวแบบนี้นะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะครับที่ให้มาเนี่ยก็ผมชอบนะเกียร์ต้นๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเกียร์หนึ่งวันจังหวะชูดออกไปเนี่ยมันไม่กระชากมากเกินไปนะมันออกแบบนิ่มๆนะครับก็คือตัวนี้ก็ขับขี่ได้สบายๆนะครับระบบช่วงล่างต่างๆที่ให้มานะครับถือว่าเป็นช่วงล่างที่นุ่มนวลนะตัวนี้ใช้งานในกรุงเทพถนนแบบที่เป็นลอนหรือว่าถนนขรุขระเนี่ยก็ถือว่าไม่สะท้านถือว่าเป็นออก feel นุ่มนวลด้วยซ้ำนะครับแล้วก็สำหรับ Yamaha Finn เองเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยเอามาขี่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับใครเคยดูคลิปเก่าๆผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเคยเอา Yamaha Finn เนี่ยขี่จากกรุงเทพไปแม่ฮ่องสอนไปเชียงใหม่มาแล้วนะครับตรงนั้นก็ได้ถือว่าเป็นการเอาไปลองขับขี่ทางไกลนะก็จริงๆแล้วรถลักษณะอย่าง Yamaha Finn เนี่ยขับขี่ทางไกลมันอาจจะไม่ได้แบบสบายมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้พอเราขี่ไปสักห้าสิบโลเจ็ดสิบโลเนี่ยอาการเมื่อยมันจะมาที่บริเวณก้นแล้วนะครับเพราะว่ารถเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ขับขี่ทางไกลแต่ถามว่าถ้าอยากจะเอาขี่เที่ยวได้ไหมมันก็ขี่ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาเลยไปได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่านะครับเพราะรถมันไปได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่า Yamaha Finn เป็นรถที่ใช้งานง่ายก็คือลักษณะการขับขี่ด้วยท่านั่งก็ตามนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมค่อมไปเนี่ยเท้าลงได้เต็มและแถมเข่ายังงออยู่ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ส่วนสูงไม่มากนักนะครับแล้วขับขี่รถลักษณะนี้ก็ขับขี่ได้สบายๆนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาน้ำหนักตัวรถก็ไม่หนักมากนะครับตัวรถหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับก็ในการ control ใช้งานทั่วไปในใช้งานในเมืองเนี่ยถือว่าคล่องตัว ขับรถติดๆมิติมันเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับซอกแซกไปได้สบายๆนะครับสำหรับ Yamaha Finn ฮะนี่คือโดยรวมทั้งหมดของ Yamaha Finn เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่าครั้งนี้เอามาอัปเดตกันนะครับว่าตอนนี้ Yamaha Finn มีอะไรใหม่บ้างนะครับก็เป็นเฉดสีใหม่นะครับทั้งหมดมีให้เลือกสี่รุ่นย่อยนะครับใครถูกใจรุ่นไหนก็ลองไปเลือกดูนะครับมีตั้งแต่รุ่นล่างสุดที่เป็นล้อซี่ลวดดรัมเบรกนะครับสตาร์ทมือล้อซี่ลวดที่เป็นดิสเบรกนะครับรวมถึงรุ่นนี้ที่เป็นรุ่นรองท็อปตัวนี้จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับแล้วก็รุ่นท็อปที่เป็นรุ่น ยู บี เอส version นะครับก็ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับผมใครที่อยากชมตัวจริงก็ไปดูได้ที่ Yamaha Square ทั่วประเทศนะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายของ Yamaha ได้เลยนะครับ ครั้งนี้ก็ต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ทริปหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นถังนึงถึงไหนหรือว่าเป็นทริปการเดินทางรถทริปยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทั้งใน Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel นะครับ SamakLens นะครับผมก็วันนี้ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ